สวัสดีครับ จุดประกายความรู้กับคลัง UTT เรื่องการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้า โดยกลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เกิดข้อสงสัยกันไหมครับ ว่าข้าราชการและลูกจ้างประจำที่พ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้แล้ว จริงหรือไม่ วันนี้จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ
ใช่แล้วค่ะ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการขอรับและการจ่ายบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พุทธศักราช 2527 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อ 6 วรรค 2 กำหนดให้กรณีข้าราชการพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุราชการ สามารถยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้เป็นเวลา 8 เดือนก่อนวันครบเกษียณอายุ
การยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญในปีงบประมาณ 2568 ตามรายละเอียดในหนังสือเวียนว150 ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เนื่องจากกรมบัญชีกลางได้ปิดปรับปรุงระบบการยื่นแบบขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเอง ผ่านระบบ e-filing และช่องทางแอปพลิเคชัน Digital Pension ดังนั้น ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่จะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุ สามารถยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญผ่านส่วนราชการต้นสังกัด เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ โดยส่วนราชการต้นสังกัด บันทึกและส่งแบบคำขอรับ ผ่านระบบ Digital Pension พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องส่งไปยังกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังเขต เพื่ออนุมัติสั่งจ่ายต่อไป โดยผลการอนุมัติสั่งจ่ายบำเหน็จบำนาญจะถูกส่งไปยังอีเมลของผู้มีสิทธิที่แจ้งไว้ครับ ส่วนราชการต้นสังกัด สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมตาม QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอครับ
สิทธิประโยชน์สำหรับข้าราชการหลังเกษียณ กรณีเลือกรับบำนาญ ประการแรก ได้รับบำนาญจ่ายเป็นรายเดือน จนกว่าจะถึงแก่ความตาย มีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข.ได้แก่ เงินสะสม เงินออมเพิ่ม ถ้ามี เงินสมทบ และผลตอบแทนของเงินดังกล่าวจากกบข.ในกรณีที่ท่านเลือกรับบำนาญยังมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย เงินประเดิม ถ้ามี รวมถึงผลตอบแทนของเงินดังกล่าวจากกบข.ด้วยนะคะ เงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ หรือชคบ.บำเหน็จดำรงชีพ 15 เท่าของบำนาญ บำเหน็จตกทอด 30 เท่าของบำนาญ รวมชคบ.หักด้วย บำเหน็จดำรงชีพที่ได้รับไปแล้ว และบำเหน็จค้ำประกัน ถ้ามี หนังสือรับรองสิทธิ์เพื่อเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงิน สวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร สวัสดิการรักษาพยาบาลของตนเองและครอบครัว เงินช่วยพิเศษ กรณีถึงแก่ความตาย จำนวน 3 เท่าของบำนาญ รวมชคบ.สิทธิประโยชน์สำหรับข้าราชการหลังเกษียณ กรณีเลือกรับบำเหน็จ กรณีเลือกรับบำเหน็จ บำเหน็จจ่ายเป็นเงินก้อนครั้งเดียว และท่านจะไม่มีสิทธิในสวัสดิการใดๆ มีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข.ได้แก่ เงินสะสม เงินออมเพิ่ม ถ้ามี เงินสมทบ และผลตอบแทนของเงินดังกล่าวจากกบข.
มาถึงสิทธิประโยชน์สำหรับลูกจ้างประจำหลังเกษียณกันบ้างนะคะ กรณีเลือกรับเป็นบำเหน็จรายเดือน ท่านจะได้รับบำเหน็จรายเดือน ซึ่งจ่ายเป็นรายเดือน จนกว่าจะถึงแก่ความตาย มีสิทธิ์ได้รับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำ หรือกสจ.ได้แก่ เงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์ของเงินดังกล่าวจากกสจ.บำเหน็จตกทอด 15 เท่าของบำเหน็จรายเดือน หนังสือรับรองสิทธิ์เพื่อเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงิน สำหรับลูกจ้างประจำหลังเกษียณ กรณีเลือกรับบำเหน็จ ท่านจะได้รับบำเหน็จจ่ายเป็นเงินก้อนครั้งเดียว มีสิทธิ์ได้รับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำ หรือกสจ.ได้แก่ เงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์ของเงินดังกล่าวจากกสจ.
สุขใจวัยเกษียณราชการครับ มาถึงตอนนี้ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบำเหน็จบำนาญสามารถสอบถามมาที่กลุ่มงานวิชาการ สำนักงานคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ